สวัสดีครับ สวัสดีครับผม ผมยิ่งนะครับ ช่องดูพระดีครับ มาแล้วนะครับ มาแล้วนะครับ พระปิดตาเงินล้านนะครับ ปิดตาเงินล้านหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่ครับผมนี่ครับ มาแล้วครับปลุกเสกสามวาระนะครับ ที่เราลงไว้วันนี้มาถึงมือผมแล้วนะครับ นี้นะครับผมจะพาพี่ๆเพื่อนทุกท่านนะครับ มาแกะกล่องพระใหม่ มาดูมวลสารนะครับที่อัดแน่นนะครับ หรือเนื้อและ พิมพ์นะครับ สวยงามแค่ไหนครับหน้าเกะสะสม บูชาแค่ไหนครับ ปิดตาเงินล้านนะครับ หลวงพ่อทองครับ ไปชมกันเลยครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมขอรีวิวองค์นี้ก่อนนะครับ นี่คือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ ฝังตะกรุดเงินนะครับ นะครับ ปั๊มโค้ดทอและก็โค้ดกิมหรือโค้ดจิมนะครับ ที่แปลว่าทองนะครับ ที่แปลว่าทองคำหมายถึงความร่ำรวยนั่นแหละฮะ อ่าอันนี้เรืองแสงนะครับ มีเพียงห้าร้อยองค์นะครับ มีเพียงห้าร้อยองค์นะครับ นะเดี๋ยวผมขึ้นรูปเรืองแสงให้ดู เดี๋ยวจะโชว์หน้าไลฟ์สดนะครับ ด้านหลังนะครับ หลวงพ่อทองนะครับ พร้อมยันวัดวัดบ้านไร่จังหวัดนครราชสีมา ปั๊มเลขโค้ดลึกๆหนาๆแบบนี้ นะครับ องค์นี้มีเพียงห้าร้อยองค์นะครับ ทำแจกศูนย์จองนะครับเดี๋ยวเราไปดูเนื้อข้างในกันดีกว่าครับ เปิดออกมาครับผมเป็นแบบนี้ฮะ ใบรายการนะครับ ใบรายการ อ่าแล้วก็รายการเด็ดๆนะ รายการเด็ดๆก็เขาจะรัดหนังยางไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ดูกันว่าหก หกองค์เนี้ยหกเนื้อเนี้ย นะครับเป็นรายการอะไร รายการหลักที่ ทำรัดหนังยางไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นเหรียญเนื้อนะครับเนื้อผงเกสรฝังพลอยสะดือผงเกสรฝังตะกรุดทองคำนะครับแล้วก็ ผงเกสรฝังนาคปกใบมะขามนะครับก็มี masterpiece ด้วยนะฮะลุ้นนาคปกใบมะขามทองคำแท้หนึ่งองค์ หมายถึงว่าทั้งหมดนะฮะก็ลองดูว่าจะอยู่ที่ลังไหนนะครับ นะครับพระผงปิดตาเงินล้านนะฮะจัมโบ้สองเงินล้านหลวงพ่อทองเนี่ยครับ ที่ผมแนะนำนะเพราะอะไรป่ะครับ มวลสารนี่อัดแน่นอยู่แล้วพิมพ์สวยนะครับที่สำคัญครับปลุกเสกสามวาระครับ วาระที่หนึ่งหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนนะครับ วาระที่สองนะครับเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับ ปลุกเสกที่ โบสถ์นะครับอุโบสถวัดประดู่ชิมพีนะครับกรุงเทพมหานครนะครับซึ่งเป็นต้นตำรับนะฮะหรือว่า พระปิดตาที่โด่งดังที่สุดในขณะนี้นะครับของหลวงปู่โตนั่นเองนะครับแล้วก็วันนี้ครับวาระที่สามนะครับปลุกเสกโดยหลวงพ่อทองวัดบ้านไร่นั่นเองนะครับ เรียกได้ว่า ต้อง ต้องเก็บนะฮะต้องเก็บต้องมีนะครับ อ่ะก่อนที่จะจบคลิปนี้นะฮะมาดูเนื้ออีกทีหนึ่งครับมาดูพิมพ์อีกทีหนึ่งครับ ก็มาดูพระองค์ตัวอย่างแล้วกันนะครับนี่ครับอีกรอบหนึ่งครับนี่เนื้อผงพุทธคุณนะครับ รายการแจกศูนย์จองมีเพียงห้าร้อยองค์นะครับเนื้อผงพุทธคุณฝังตะกรุดเงินคู่นะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เรืองแสงสีเขียวนะครับ อ่ากลางคืนนะจะเป็นแสงสีเขียวนะครับอยู่ในองค์พระนะครับ เมื่อกลางวันได้รับแสงแดดแบบนี้แล้วก็อยู่ในที่มืดนะฮะจะเรืองแสงสีเขียวนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกองค์หนึ่งครับเป็นแจกทานนะฮะในกล่องสีเหลืองแจกทานเดี๋ยวแกะให้ดูเลยครับผม องค์นี้นะครับองค์ องค์นี้นะครับตามใบรายการก็จะเป็นเอ่อ เป็น เดี๋ยวให้แจกทานนะครับก็เดี๋ยวจะให้พี่เพื่อนๆได้ร่วมสนุกนะครับแจกพี่พี่พี่เพื่อนๆในไลฟ์สดแล้วกันนะครับ ให้ดูครับอันนี้คือ เป็นผงใบลานนะครับตามใบรายการนะใช่ครับ นะครับผงใบลานนะครับ อันนี้ก็ถวายวัดแล้วก็เอามาให้พี่เพื่อนๆได้ร่วม เอ่อ รับรางวัลนะครับนะแจกฟรีองค์นี้เดี๋ยวไปร่วมสนุกในไลฟ์นะครับ มีเลขโค้ดและ number ทุกองค์นะครับนี่ครับผงใบลาน นะครับ นี่ครับอ่าซ้ายมือนะครับสีดำเนื้อผงใบลานแล้วก็ขวามือเนื้อผงพุทธคุณนะครับ พร้อมกับ อีกจำนวนหนึ่งร้อยองค์ครับคืนนี้ครับท่านใดสนใจนะครับท่านใดสนใจนะครับเข้ามาดูในไลฟ์สดของเราได้เลยนะครับ อ่าอยากบูชาอยากเก็บไว้บูชานะครับเชิญได้เลยครับผมมีแบ่งปันนะครับวันนี้ช่องดูพอดีฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณ ทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ เจอกันในไลฟ์สดนะครับสวัสดีครับ